สิ่งสำคัญที่อยากจะมาย้ำ กับคนที่ตั้งใจ ว่าจะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ภายในเดือนสิงหาคมนี้ อย่างแรก ไปยกเลิกบัตรเครดิตซะให้เรียบร้อยก่อนที่จะเปิดรับลงทะเบียน อย่างที่สอง ไปทำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดให้เรียบร้อย โดยเฉพาะผู้สูงอายุ คนที่มีบัตรประชาชนแบบตลอดชีพอะไรสมัยก่อนนะว่างั้นเถอะนะหรือคนที่ทำบัตรไว้แล้วบัตรมีปัญหาชำรุดไปทำบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเลย เพราะรอบนี้ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเท่านั้น และสุดท้ายคนที่ จะบอกว่าเออนะครับเป็นที่ดินเพื่อการเกษตรก็ไปขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้เรียบร้อยซะให้เตรียมคุณสมบัติตัวเองให้พร้อม สำหรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ล่าสุดบอกว่าจะเปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ภายในเดือนสิงหาคมนี้ ข้อมูลล่าสุดที่สอบถามมาเมื่อวานคือน่าจะราวๆปลายเดือน ย้ำนะครับท่านผู้ชมครับว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบเดิมที่ใช้กันอยู่สิบสามล้านคนเนี่ย ลงทะเบียนกันมาเมื่อห้าปีที่แล้ว เพราะฉะนั้น ในช่วงห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยสิบสามล้านคนเนี่ยก็อาจจะมีบางส่วนที่ รายได้น้อยไม่จริงแล้ว ตอนนั้นนี่คือในช่วงปีนั้นห้าปีก่อนใครที่มีรายได้ไม่เกินแสนก็มาลงทะเบียนตอนนี้สิบสามล้านคนเนี่ยก็อาจจะมีบางส่วนมีรายได้เกินแสนแล้วก็ได้ ต่อปี และก็อาจจะมีประชาชนที่ไม่ได้ลงทะเบียนเมื่อห้าปีที่แล้ว ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเจอโควงโควิดอะไรก็แล้วแต่ หลายคนก็อาจจะกลายเป็นผู้มีรายได้น้อยไปแล้วก็ได้มีรายได้ไม่เกินแสน เพราะฉะนั้นข้อมูล ของผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบที่แล้วพูดง่ายๆว่ามันไม่อัปเดตแล้ว บางคนบอกมีผมมีรายได้ส่วนตัวเนี่ยไม่เกินแสนต่อปีแต่รายได้ครอบครัวเกินล่ะ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ย้ำว่าการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ คนที่มีบัตรคนจนเดิมนั้น ต้องลงทะเบียนใหม่ทุกคนรอบนี้ สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัด รับลงทะเบียนได้ธนาคารออมสินทุกสาขาธกสทุกสาขาธนาคารกรุงไทยทุกสาขา ถ้าอยู่กรุงเทพสำนักงานเขตทั้งห้าสิบเขตได้หมด เมืองพัทยาก็ได้และที่ผมทราบมาเนี่ย ลงทะเบียนทางออนไลน์ก็ได้นะท่านผู้ชมครับกรณีเป็นโสด บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ใช้สิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนเท่านั้น แต่ต้องเป็นบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดที่มีชิป เท่านั้นคุณสมบัติ ตรงนี้สำคัญ อย่างแรกเลยต้องสัญชาติไทย และอายุสิบแปดปีขึ้นไปต้องไม่เป็นภิกษุสามเณรนักพรตนักบวช ผู้ต้องขังผู้ถูกกักขังอยู่ อันนี้ลงทะเบียนไม่ได้อยู่แล้ว ข้าราชการพนักงานราชการ พนักงานหรือเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐพูดง่ายๆว่ารับเงินเดือนของรัฐข้าราชการบำนาญก็ไม่ได้สสสวพวกก็ไม่ได้เหมือนกัน ลูกจ้างเหมา ของรัฐ รับเป็นจ็อบ รับเป็นรายเดือนเนี่ยท่านผู้ชมครับแต่ถ้าเกิดว่ารายได้ไม่เกินแสนบาทต่อปีมีสิทธิ์ครับ คุณสมบัติเดิมเนี่ยห้าปีที่แล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับ ใช้เกณฑ์บุคคล นะครับใครจะสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใครจะไปลงทะเบียนก็ดูคุณสมบัติรายบุคคลนะครับแม้ว่าจะเป็นคู่สมรสเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกนะครับก็ดูคุณสมบัติรายบุคคล แต่รอบนี้ ดูเงื่อนไขครอบครัวด้วยคำว่าครอบครัวเนี่ยมันจะมีสองแบบนะ แบบแรกคือนิตินัย สามีภรรยาจดทะเบียนสมรสมีบุตร บุตรที่อายุไม่เกินสิบแปดปียังไม่บรรลุนิติภาวะถือเป็นคนในครอบครัว ทางพฤตินัยล่ะ สามีภรรยาไม่ได้จดทะเบียนสมรส อยู่กันด้วยความเข้าใจ ไม่ต้องมาใช้ข้อกฎหมายบังคับแต่ก็อยู่กันมานาน อยู่บ้านหลังเดียวกัน ทะเบียนบ้านเดียวกัน อันนี้ถือว่าพฤตินัยก็ถือว่าเป็นคนในครอบครัว แม่ มีลูก แต่แม่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับพ่อแต่แม่อยู่ทะเบียนบ้านเดียวกับลูกอยู่กับลูก ก็ถือทางพฤตินัยก็เป็นคนในครอบครัวเหมือนกันเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นมีทั้งแบบนิตินัยและพฤตินัย คนที่มีครอบครัวเวลาไปลงทะเบียนจึงจำเป็นต้อง walk in ไปลงทะเบียนตามจุดต่างๆแต่คนที่มีมีครอบครัว ใช้เงื่อนไขรายบุคคลลงทะเบียนออนไลน์ก็ได้ มาดูครับท่านผู้ชม อย่างแรกเลยก็คือรายบุคคลก่อนมีรายได้ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปี แต่ ถ้ามีครอบครัว เขาก็จะเอารายได้ครอบครัว มาคิดด้วยเป็นรายได้เฉลี่ยครับ รายได้ครอบครัวเฉลี่ยต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีเหมือนกัน เช่น สามี ภรรยา แล้วก็บุตร เอารายได้สามคนนี้มารวมกันและหารสาม ต้องไม่เกินแสนครับ ย้ำนะครับว่าคุณสมบัติของผู้ที่จะลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น ต้องผ่านทุกข้อนะถ้ารอบที่แล้วสามีมีรายได้ สองแสน บาทต่อปี นะครับเกินแสนไม่มีสิทธิ์ลงทะเบียนแต่ภรรยาเป็นแม่บ้านมีรายได้ แปดหมื่น บาทต่อปี ต่ำกว่าแสน ลงทะเบียนได้ รอบนี้ สามีมีรายได้ สองแสน บาทต่อปีเกินแสนไม่ได้ ภรรยามีรายได้นะครับ แปดหมื่น บาทต่อปีถือว่าผ่านเงื่อนไขข้อแรก พอเงื่อนไขข้อที่สองรายได้เฉลี่ยครอบครัวเอาสองคนนี้มารวมกันเป็น สองแสนแปดหมื่น หารสองได้ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเกินแสนไม่ได้ฮะ ไม่ได้ทั้งคู่รอบนี้เห็นไหมครับ สิ่งสำคัญต่อมาคือทรัพย์สิน ทรัพย์สินก็คือเงินฝากสลากพันธบัตรและตราสารหนี้ของรัฐ นะครับคำนวณเหมือนเดิมครับก็คือบุคคล ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีครอบครัวนะครับเหมือนเดิมอย่างที่บอกนะ มาเฉลี่ยก็ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถ้าใคร นะครับที่กำลังจะลงทะเบียนปลายเดือนนี้ นะครับ มีเงินฝาก เกินแสนก็ต้องทำให้ไม่เกินแสน วงเงินกู้ นะครับ กู้ซื้อบ้าน นะครับต้องไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนบาท เงินกู้ซื้อรถบางคนบอกผมมีรถจริงแต่ผมผ่อนอยู่นะครับไม่ใช่ของผม ภาครัฐบอกไม่เป็นไรได้แต่ก็ดูครับ ว่าวงเงินกู้ซื้อรถเนี่ยต้องไม่เกินหนึ่งล้านบาทด้วยต้องไม่มีบัตรเครดิต โอ้โห บอกว่าช่วงนี้รายได้น้อยไม่เกินแสนแต่ สี่ห้า ปีก่อนรายได้ดีเชียว ทำบัตรเครดิตว่าโอ้โหเยอะแยะหลายใบเหลือเกิน แหมมันสะดวกใช้จ่ายดี บางคนบอกไม่ได้ตั้งใจทำไปเดินห้างก็บอกถ้าทำบัตรเครดิตจะแจกกระเป๋าล้อลากแหมเท่เหลือเกิน มีบัตรเยอะไปหมดเลย แต่รอบนี้ รายได้ปีนี้ไม่เกินแสนอยากจะสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพราะฉะนั้น ไปยกเลิกบัตรเครดิตให้หมดเลย ซะเดี๋ยวนี้ ก่อนที่จะมีการเปิดลงทะเบียนนะครับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ครับท่านผู้ชมครับ รายบุคคลก่อนกรณีไม่มีครอบครัวนะ ห้องชุด ไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตรส่วนที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัย นะครับ ที่ดินเลยนะเป็นที่ดินเปล่าว่างั้นเถอะนะครับถ้าไม่ใช่ที่ดินเพื่อการเกษตร ต้องไม่เกินหนึ่งไร่ แต่ถ้าเป็นที่ดินเพื่อการเกษตรไม่เกินสิบไร่เพิ่มขึ้นมาสิบเท่าหลายคนเออเฮ้ย มีที่ดินเกินไร่อยู่นี่ว่ะเดี๋ยวก็บอกว่าเป็นที่ดินเพื่อการเกษตรแล้วกัน ไม่ได้ครับ คนที่จะบอกว่าเป็นที่ดินเพื่อการเกษตรต้องขึ้นทะเบียน นะครับเป็นเกษตรกรไว้ส่วนกรณีเป็นบ้านพร้อมที่ดินเลย ถ้าเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ก็ต้องไม่เกินยี่สิบห้าตารางวาและถ้าเกิดว่าในบ้านมีที่ดินอยู่ด้วย นะครับถ้าเป็นที่ดินเพื่อการเกษตรก็ไม่เกินสิบไร่ นะครับถ้าไม่ใช่เพื่อการเกษตรก็ไม่เกินหนึ่งไร่ กรณีเป็นครอบครัวบ้างอย่างที่บอกครับเป็นสามีเป็นภรรยา ทางนิตินัยทางพฤตินัยก็แล้วแต่ถ้าเป็นห้องชุดก็ไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตรต่อคนแต่ถ้ามีห้องเดียวแล้วเป็นเจ้าของร่วมกันมีชื่อร่วมกันก็ต้องไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตรเหมือนกันกรณีเป็นที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยก็คือมีเฉพาะที่ดินเปล่านะนี่กรณีครอบครัวนะ ถ้าเป็นที่ที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกินสองไร่ ถ้าเป็นคนเดียวเนี่ยไร่หนึ่งแต่ถ้าเป็นครอบครัวเนี่ยสองไร่เห็นไหมฮะ เช่นเดียวกัน ถ้าเป็นที่ดินเพื่อการเกษตรต้องเป็นเกษตรกรนะขึ้นทะเบียนไว้ก็ไม่เกินยี่สิบไร่กรณีครอบครัวนะบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวก็เหมือนกันครับถ้าเป็นเจ้าของแยกกัน รายคนก็ไม่เกินยี่สิบห้าตารางวา แต่ถ้าเป็นห้องเดียวแล้วก็เป็นเจ้าของร่วมกันนะก็ไม่เกินยี่สิบห้าตารางวาเช่นเดียวกัน คุณสมบัติข้อต่อมาก็คือที่ดิน นะบ้านพร้อมที่ดินถ้ามีบ้านมีที่โดยรอบนะครับถ้าทำเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรไม่เกินสองไร่ แต่ถ้าใช้เพื่อการเกษตรก็ไม่เกินยี่สิบไร่